โอ้พี่เขาใจดีมาเหมาให้อีกนะคะ เมื่อกี้ค่ะ มาเหมาให้อีกนะคะ มาเหมาไป6ถุงเลยค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ใจดีที่เมตตาพวกเรานะคะ เมตตาทั้งควานทั้งช้าง ได้มีค่ากับข้าวแล้ววันนี้นะคะ ค่ากับข้าวให้พี่ควานแล้ว น้องช้างก็ได้กินอิ่มค่ะวันนี้ ขอบคุณมากเลย ถ้าไม่มี FC อุดหนุนก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาซื้ออาหารให้น้องช้างให้พี่ควานนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้พี่เขาร่ำร่ำรวยรวยขอให้โชคดีนะคะ โอ้ยดูสิเขากินฟินมาก กินแบบอร่อยอร่อยกินแบบโอ้โหได้อรรถรสเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดูหน้าเขานะคะ มีความสุขมากเลยน้องช้างของเรา ได้พี่เขาใจดีมากเลย คนเมตตาต่อสัตว์เนาะ ขอให้บุญกุศลส่งเสริมพวกพี่ๆเขาทุกคนนะคะ ให้ชีวิตพบแต่สิ่งที่ดีๆนะ ให้ได้เงินได้ทองหลั่งไหลเข้ามาหาทุกๆวันนะพี่นะ ทุกๆคนเลยที่มาช่วยน้องช้างค่ะ สาธุ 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 โอ้กินแบบอร่อยมากค่ะ แตงโมหมดไป4ลูกนะคะ เมื่อกี้นะคะ ป้อนอร่อยมากเลยน้องช้าง วันนี้ได้กินอร่อยมากค่ะ นี่บรรยากาศแพริมน้ำนะคะ อีกฝั่งหนึ่ง เราอยู่ฝั่งทางเข้านะคะ ติดแพโอราไซค่ะ